มันแลนเร็วกว่ามันเขา หลายกว่า
อย่างไรกัน
เอาดีๆลงมาหนีไหมไม่ต้องเอาบางบางห่วงโอดโปดเมียนเทน ที่ยังนี่จากนี้ไปนี่ดีไปเบิดติ้ง
เกี่ยวเขาครับเกี่ยวเขา เอาเฟียงไปให้งัวนำ เป็นเฟียงนี่ครับเฟียง เป็นเฟียงสองเสี่ยวแล้วครับเฟียง เอาไป
ไป
เอาไปให้งัว
ไปไปไหมเออ
หน้าของเยอะไร
หมุนไปเลย จับไปจับไปย่ายย่ายติดไหลย่ายติดดินยกไว้ย้กไว้เอ
โอ นี่ก็
อ
อันย่างปลาครับนี่
หมุนเด้อป่ะนี่หมุนหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
ย่างปลา โอ้ย่างปลา
วิถีชาวบ้านครับ
วิถีชาวบ้านเลย
ผู้ใดกินหอบ้านก็อดเอาเด้อ
กิน ครับกินกับแก้มเด้อ
ผู้ใดกินหอบ้านก็อดเอาเด้อครับ
โอ้ปลาก็อยู่ในสาครับสา สาตึกขึ้นมาเลยนี่แหละผู้ตึก
มื้อนี้พอบอทบเป่าคุยเดียวปลาเต็มของเลย
นี่ครับ ปลา ย่างปลาผมต้องจะได้กินนี่แหละมันย่างปลาเนี่ย
ว้ายอยากบอกลูกพี่หวานเจี๊ยบ
ตัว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 
เรียนมาอย่างฟ้าที่คนมาปิ่งฟ้า
เออ
เออบักลา
ปลาในสาเนาะ
บักลาบักลาปิ้งดีๆพ่อหาคิดอยู่ใหญ่ใหม่ดิ
เออ
เอาไหมเลย
เป็นไงครับเออ
ว้าย
ผู้ใดอยากจะมาเด้อครับนี่ครับ นี่ครับ แถวหนองหานนี่ครับ
อ๋อ อย่าเห็ดแห้งเลยแม่หมุนควายจังซี่แม่
โอ้ ทางหน้ากับแบบบ้านๆนะทางหน้ากันดิ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
แบบบ้านๆเขาครับ เออเพื่อน แต่ว่ามีมีหนูอยู่นี่เนี่ย ครับบรรยากาศ เชี่ยวเขา เขาร้องเขากลางบุ อ้าวเกี่ยวเขาเรียนเร็วครับ ทั้งทั้งยินทั้งกันว่าเลยเกี่ยวเขา นี่น้ำ นี่หดปลาหดปูนี่ เนี่ยเหยียบ หอยปูก็มีด้วย หอยปู เนี่ยหู กดลงไปมีปูเลยครับ อีสานครับ ตรงนี้สาปาน โอ้รถ เรียนเร็วขนาดเร็ว เมื่อเหี่ยมหลายวะเรียนเร็ว เดี๋ยวครับสวยหนูก็มี บ่นะครับหนู โอ้ย มาหางบ่วง เดี๋ยวน้อยเนาะพี่ไหมหนูไหม พี่ครับหนูปาด เพี่ย บ่หรอครับ โอ้หนู โอ้ หน้ามงเลย โอ้ยจะเป็นมาหางเลย นั่นเลย โอ้ยเสียทาง โอ้ครับเสียทาง เสียทาง เรียนไปเลย โอ้โห โอ้เสีย สอง สามงาน นี่ครับกับงานนี่ครับ สาป่า นวล เสียทางหนูตัวนี้ เสียทางเรียนมั้ยเสีย โอ้เสียนวะ ตายเลยวะหนู นี่ หนูตายเลย เสีย ปาดเบิ่งกับเพียเพียหูหนู ปาดที่ตัว ทางนี่ปานนั่นวะ ตัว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  คุณว่าคุณมาใส่บ่ได้บ่ซั่น นี่แม่เรียนมานี่ไหมนี่ไหมคว้างไหม นี่ไหม โอ้ นะครับ ปาดที่ไหมครับทางไหน ทางนี้ก็ข้างไหนแต่ เราใส่บ่ถือมันมีทางไหม มึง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  ปาดทางไหนพี่ไหม คุณไหมสลับลงเถอะ ตัวคุณไหมขวดไหม ผมจะโผล่บุนี่เพียทาง เพียง่ายเลี้ยงเพีย เพียเพียเพีย เลี้ยนมุด เลี้ยนมุดพี่พร้อมตัวเพียเพีย เลี้ยนขึ้นกู้สาเพีย พูดได้ไหม เพีย ปู พูดซึ่งห้อยปูต้องห้อยหนูครับเพียเพียบนโดด พูดอะ เลียนเข้าไปในป้าเขาน่ะหนู นี่แหละ พี่ครับ เพียเพีย ปุ่นหู เพีย เพียปุ่นพี่ปุ่นพุ่น โอ้โห พี่ไหม โอ้เพีย เพีย ขุดอ้นไว้อีกครับเพีย อ้นหลด อ้นหูอีก โอ้โห ไหวอยู่วะ น่า คิดกัน